ครับ สวัสดีครับ มาพบกับเอกอีสานพระเครื่องอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ พระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จนะครับ ครับ พระสมเด็จองค์นี้นะครับ ทุกท่านจะไม่เคยรู้ ทุกท่านจะไม่เคยเห็นก็ได้นะครับ ว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ ออกวัดไหนนะครับ จังหวัดอะไรนะครับ เนื้ออะไรนะครับ ครับ มาชมกันเลยนะครับว่าพระสมเด็จสององค์นี้นะครับ เป็นพระหลวงพ่ออะไรนะครับ ครับ มาชมกันเลยนะครับ ครับ พระสมเด็จ พระสมเด็จสององค์นี้นะครับ จะเป็น เป็น เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นเหมือนกันนะครับ สังเกตนะครับ เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นเหมือนกันนะครับ ครับ พระสมเด็จสององค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจ็ดชั้น แต่มวลสารเหมือนกันนะครับ แต่มวลสารเหมือนกัน มวลสารเหมือนกัน แต่คนละพิมพ์นะครับ แต่คนละพิมพ์กันนะครับ ครับ ก็เป็นสององค์นี้เป็นหลวงพ่อเดียวกันนะครับ ครับ มาดูเลยนะครับ แต่ไม่ใช่สมเด็จเกศชัยโยนะครับ เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นของวัด ของวัดที่ผมจะพูดให้ฟังนะครับ ครับ พระสมเด็จองค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จของหลวงปู่คำแปรนะครับ หลวงปู่คำแปร อ้าว หลวงปู่คำแปรทางไหนเนาะ ก็คิดจะคิดใช่ไหมครับ ท่านอยู่ที่วัดนะครับ วัดถ้ำผาหมัก หมักห่อนะครับ วัดถ้ำผาหมักห่อนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ครับ จังหวัดเลยนะครับ ก็ ก็ ก็ถ้าก็ศึกษาดูนะครับว่า วัด วัดถ้ำ วัดถ้ำผาบักห่ออยู่จังหวัดไหนนะครับ อยู่จังหวัดเลยนะครับ เซิร์ชเข้าไปดูนะครับ ครับ ถ้าใครมีเวลาก็ไปกราบสักการะดูนะครับ หลวงพ่อท่านนะครับ ครับ หลวง นี่พระสมเด็จองค์นี้นะครับ สององค์นี้นะครับ เป็นสมเด็จหลวงปู่คำแปรนะครับ วัดผาถ้ำหมากห่อนะครับ จังหวัดเลยนะครับ อำเภอวังสะพุงนะครับ ครับ ทุกท่านนะครับ อาจจะสังเกตดูนะครับว่าสององค์นี้ทำไมสีสัน สีสันพิมพ์แตกต่างกันนะครับ ครับ เพราะว่าทำ ทำคนละวาระกันนะครับ ทำคนละปีกันนะครับ ครับ พระสมเด็จองค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จที่เป็นเนื้อว่านร้อยแปดนะครับ เนื้อว่านร้อยแปดนะครับ รวมมวลสารนะครับ เนื้อว่านร้อยแปด องค์นี้ก็รวมเนื้อว่านร้อยแปดเหมือนกันนะครับ ครับ ทำไมถึงสีแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าสร้างคนละพิมพ์นะครับ สร้างคนละปีนะครับ แล้วก็เนื้อว่านท่านก็ใส่แตกต่างกันนะครับ องค์นี้นะครับจะใส่เยอะกว่านะครับ จะใส่เนื้อว่านเต็มที่นะครับ จะไม่ค่อยมีปูนปูน ปูนนะครับ ไม่ค่อยมีเนื้อปูนเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยมีเนื้อปูนเท่าไหร่ ก็เลยเป็นคล้ายๆว่าผสมเนื้อปูนนิดนึงนะครับ นอกนั้นเนื้อว่านร้อยแปดล้วนๆนะครับ จัดเต็มๆที่เลยนะครับ หลวงปู่ท่านนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่หลวงปู่ท่านสร้างนะครับ รุ่นแรกนะครับ อายุ อายุครบรอบ หกสิบ ปีของท่านด้วยนะครับ องค์นี้นะครับ หกสิบ ปีนะครับ รุ่นนี้นะครับ จัดสร้างนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ เป็นรุ่นแรกของท่านนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นรุ่นแรกนะครับ ข้างหลังนะก็ก็จะเขียนคำว่าหกสิบปีนะครับเห็นไหมครับ วัดถ้ำผา วัดถ้ำผาหมักห่อนะครับ ก็จะเขียนไว้วังสะพุงนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ดูอย่างนี้นะครับ จะไม่ เห็นตัวหนังสือชัดนะครับ แต่เราพลิกนะครับพลิกด้านข้างนะครับ จะเห็นตัวหนังสือชัดเลยนะครับ สังเกตนะครับเห็นไหมครับ ครับ มาดูรุ่นที่สองนะครับ รุ่นที่สองนะครับ ก็เป็นเนื้อว่านร้อยแปดเหมือนกันนะครับ แต่เอกลักษณ์คนละพิมพ์ทำไมเนื้อท่านจะไม่บิดนะครับ เพราะว่า เนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านท่านใส่เยอะนะครับ อันนี้จะเป็นแก่ปูนนะครับ แก่ปูนก็เลยตรง เนื้อก็จะตรงนะครับ แต่ก็จะเป็นบิดเบี้ยวนิดหนึ่ง แต่ว่า จะไม่บิดเบี้ยวเยอะ เพราะว่าจะเป็นปูนปูนเยอะนะครับ เป็นปูนเยอะนะครับ ก็เลย ก็เลยไม่บิดเบี้ยวเยอะเท่าไหร่นะครับ ท่านใส่องค์นี้ท่านใส่เนื้อว่านเต็มที่นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นสองนะครับ สร้างปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ สี่สิบสามนะครับ ห่างกันปีเดียวนะครับ แต่สั้นนะจัด จัดมวลสารเยอะเกินนะครับ รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกท่านใส่เต็มที่นะครับ ต่อมาก็มาทำนี้ก็ลดมวลสารเยอะลงนะครับ เพราะว่าทำไมครับ มวลสารท่านก็ไปหาตามป่าตามดงนะครับ ก็เป็นพวกว่านร้อยแปดนะครับ ก็จะหายากออกลงนิดนึงก็เลย ก็เลยลดมวลสารลง ก็เลยลดมวลสารลงนะครับ แต่ก็เป็นว่านร้อยแปดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีขี้เหล็กไหลนะครับด้วยนะครับ ขี้เหล็กไหลนะครับ ท่านจะสังเกตนะครับมันว่าเป็นแบมองค์นี้ก็ขี้เหล็กไหลน้อยลงนะครับ ท่านก็จะไปเอาตามพระตามถ้ำที่อยู่จังหวัดเลยจังหวัดเลยนะครับ เป็น ภูผาป่าดงเยอะนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ถ้ำภูผาป่าดงเยอะนะครับ แล้วก็หาว่านร้อยแปด ได้ดีนะครับ เพราะว่าเป็นภูผานะครับ ภูผาถ้ำ เยอะนะครับ แล้วก็เป็นป่าภูเยอะนะครับ จังหวัดเลยนะครับ แต่ด้านองค์นี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ จะไม่ค่อยมีชื่อนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ จะเนื้อก็จะเป็นออกสีโทนเดียวกันนะครับ ถ้าสร้างปีเดียวกันก็จะสีโทนเดียวกันนะครับเนี่ยครับ สังเกตนะครับ สีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ด้านนี้ก็จะออกน้ำตาลแล้วเห็นไหมครับ ด้านนี้ก็จะออกน้ำตาลแล้ว ถ้าถ้าอายุเท่ากันนะ ก็จะเป็นสีคล้ายกันแหละ แต่ว่าจะไม่แก่กว่านะครับ จะไม่แก่สีเท่าแก่ เท่าสีน้ำตาลองค์นี้นะครับ ครับ มาเปรียบเทียบนะครับ ว่า อันไหนว่านเยอะอันไหนว่านไม่เยอะนะครับ ถ้าว่านเยอะนะครับ องค์พระจะเบี้ยวนะครับ จะบิดเบี้ยวนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตนะครับ องค์ที่ไม่มีว่านเยอะนะครับ ก็จะไม่ค่อยบิดเบี้ยวเท่าไหร่นะครับ แล้วการที่พระนะครับ จะหด จะหดจะหดน้อยกว่าองค์ที่ องค์ที่มีเนื้อว่านเยอะกว่านะครับ จะหดจะหดเนื้อเยอะเร็วกว่านะครับ ถ้าองค์ที่องค์ไหนที่มีปูนนะครับ เนื้อปูนเยอะนะครับ ก็จะหด หด หดช้านะครับ แล้วก็จะจะคงรูปพระได้ดีนะครับ จะคงรูปทรงพระได้ดีกว่าเนื้อว่านเยอะๆนะครับ ครับสังเกตนะครับ ครับ ก็พิมพ์เจ็ดชั้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับคนละพิมพ์ ด้านนี้นะครับ องค์ที่เป็นรุ่นหนึ่งนะครับ จะวงแขนจะสวิง จะสวิง กลมกว่านะครับ แต่ด้านนี้นะครับ จะสวิงตรงนะครับ จะสวิง slope ลงมามานิดนึงนะครับปึ๊บ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ดูแบบเราดูแบบคร่าวๆนะครับ ดูแบบปึ๊บอย่างนี้นะครับ ดูแบบนี้นะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ ถ้าเราดูดีๆนะครับ รูปทรงจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ดูดูหน้าดูหน้าท่านนะครับ ตรงนี้จะออกกลมๆนิดนึงนะครับ องค์นี้นะครับจะออกยาวๆนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราดูแบบ ช้าๆนะ ถ้าเราดูเร็วๆรีบๆเนี่ยก็จะเหมือนองค์ก็จะเหมือนคล้ายๆกันนะครับ สังเกตดีๆนะเห็นไหมครับ ดูหน้าตักองค์นี้ครับ จะกว้างกว่าเห็นไหมครับ หน้าตักหน้าตักเข่าท่านนะครับ ดูด้านนี้นะครับเห็นไหมครับ จะสั้นกว่านะครับ แต่พิมพ์เดียวกันนะครับ พิมพ์เดียวกัน แต่ว่าคนละบล็อกนะครับ เขาเรียกว่าคนละบล็อก คนละบล็อก แล้วก็คนละมวลสารนะครับ แต่องค์นี้จะมวลสารเยอะกว่า ว่านร้อยแปดเหมือนกันแล้วครับ ว่านร้อยแปดเหมือนกัน แต่ องค์นี้นะครับ จะเป็นแก่ปูน แก่ปูนเยอะกว่านะครับ องค์นี้จะแก่ปูนน้อยนะครับ จะเน้นมวลสาร ว่านร้อยแปดเยอะเกินนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้จะเป็นรุ่นแรกนะครับ ของหลวงปู่คำแปรนะครับ องค์นี้ก็เป็นของหลวงปู่คำแปรนะครับ ครับ ผมจะพลิกดูได้องค์นี้นะครับ ดูมวลสารให้มันจิก นี่นะครับ เห็นไหมครับ มวลสารก็จะเป็นแค่ราวนี้แหละครับ ก็จะออกเหลืองๆนะครับ จะออกเหลืองๆแล้ว จะออกเหลืองๆเหมือนโทน โทนสีรุ่นแรกนะครับ แต่รุ่นแรกจะบิดเบี้ยวเยอะกว่านะครับ ครับ ดูนะครับ แต่รุ่นแรกรุ่นสองก็พุทธคุณเท่ากันแหละครับ พุทธคุณเท่ากันแหละครับ แต่ การที่เราจะหาเก็บสะสมนะครับ จะหายากกว่าครับ แต่เราถ้าเอามาบูชามาอะไรเราไม่ต้องสนใจรุ่นแรกรุ่นสองรุ่นอะไรหรอกครับ ก็ เราเอามาบูชาครับ มาบูชานะครับ ไม่ไม่สำคัญ แต่ทางที่ว่าเป็นธุรกิจเขาเรียกว่าพุทธพาณิชย์นะครับ ก็จะเป็นรุ่นแรกนะครับ ทางพุทธพาณิชย์นะครับ รุ่นสองก็จะไม่เท่าไหร่นะครับ การทางพุทธพาณิชย์หรือทางการ เอาพระไปให้คนอื่นเช่านะประมาณนั้นนะครับ พูดตรงๆเลยนะครับ คนคนอื่นให้เอาพระไปให้คนอื่นเช่า หรือเอาพระไปให้ ไปขายไปขายให้คนอื่นนะพูดตรงๆเลยนะครับ แต่ก็ ถ้าใครมีนะครับ เก็บไว้บูชานะครับ จะเป็นสิริมงคลแก่ตัวนะครับ และครอบครัวนะครับ ครับ ดูนะครับ เอกลักษณ์นะครับ ของหลวงปู่คำแปลนะครับ สังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายนะครับ ฟืบ นะครับ มวลสารเป๊ะเป๊ะเลยนะครับ ดูไว้นะครับ คนถ้าคนจังหวัดเลยนะครับ คนจังหวัดเลยนะครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนื้อมวลสารแบบเดียวกันเลยนะครับ สังเกตนะครับ จะออกแดงๆนิดนึงนะครับ จะมีเม็ดแดงๆเห็นไหมครับ จะมีเม็ดแดงๆอยู่ใต้คางนะครับ องค์นี้ก็จะมีเม็ดแดงๆอยู่ใต้ฐานนะครับ ดูไม่ยากครับ เห็นไหมครับ เม็ดแดงๆนะครับ อยู่ใต้ฐาน แดงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแดงๆอยู่ใต้คางนะครับ เห็นไหมครับ ใต้คางนะครับ เห็นไหมครับ เป็นมวลสารเดียวกันหมดเลยนะครับ มวลสารเดียวกันนะครับ แต่ แต่แก่ปูนนะครับ องค์นี้จะแก่ปูนกว่านะครับ องค์นี้จะแก่ปูนนะครับ องค์นี้จะแก่ว่านนะครับ เห็นไหมครับ ต่างกันนะครับ ดูดีๆนะครับ แต่จะดูง่ายๆครับ รุ่นสองนะครับ จะหลังเรียบนะครับ รุ่นแรกจะมีตัวหนังสือนะครับ และอักขระนะครับ นะดูไม่ยากครับ ดูไม่ยาก ของหลวงปู่คำแปลนะครับ ครับ ถ้าชอบก็กด subscribe หรือกดติดตามผมนะครับ แล้วคุณจะไม่คลาดคลิปสำคัญสำคัญจากผม ผมจะหาพระดีๆ พระดังๆนะครับ จากจังหวัดต่างๆนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ครับ ขอบคุณครับ